แล้วเม็ดอยู่กับไผ
ถังเกียร์คือไปรถ 10 เมตร
นั่น อันไปได้นั่น อันต้นไม้ มันผู้เด้ ตีผังน่ะ ตีกูแล้วแต่อันตัว
แปะ แปะ แปะ
ตีเส้นตอ
บังลงไปหมดแล้ว ปลามัน ปลาตัวว่า นั่นแหละ ผู้เขาอยู่
บ่ให้บังเนาะ
ไม่บังเนี่ย ยอดไปไหน
ได้
บังแล้วมันบัง แล้วค่อยบัง โอ้ กูเป็นคน
มองมันมา มองต้องบังมันดอกเสื้อ
เนี่ยคนลงไปได้ เขาอยู่คนยอด ใหญ่มากเลย
เอารถมันดันออกเลย
สุดแล้วมันคากระเบื้อง
ฮะ มันบ่คากระเบื้อง มันคาตอไม้นั่น กระเบื้องมีแต่กระเบื้อง กระเบื้องสอดเด้นั่น กระเบื้องมันใส่บ่ได้เด้นั่น พยาบาล
ยับออกมาจักหน่อยได้บ่
บ่ยับลงมา
คันบ่ยับก็ติดบ่ไม้ก็ได้บักบ่ไม้
บ่ยากดอก
ยับออกมาหน่อยนี่ ออกมาจาก
แขนนี่นะ
ยับออกดิ แค่เดือนใหม่แค่นั้น นั่นบ่
โอ้ย บ่เลื่อนเลย ผังเนาะ บ่เลื่อน
หลุมเสา ให้มัน
บ่เลื่อนผัง
เดี๋ยวมันสิอยู่พี่
พู้นแล้วตอไม้พู้นแล้วคือ
ใช่ค่ามันบ่อยู่
บ่แล้วผังมัน
ผัง
เออ
ผังไว้ เสามันอยู่นี่
เออ
ให้มันออกจากเสาตัว
เออ นั่นแหละ
ตอกได้บ่
ได้ ได้ ต้องได้ ต้องได้
ตัดก็บ่ได้ว่า
มันสิได้ตัดอยู่ ไปตัดแต่
มัน นี่
ตัดลงเลย ตัดลงเลย
นี่
แซะออกซื่อๆ มันตัดเบิดนะ
บ่มีอันสเตนหน่อยมาตึ๊ดเอาเลย
ได้ครับ
สเตนหน่อยมาเล่มออกเลย
บ่ สเต็งมีดติละสิขึ้นไป
สเต็งมีด เออ เอา จง
เขาใส่ด่างกันเลย
ใช่ล่ะ
นั่นเลย
โอ้ย เขาไปกินหลายเลยได้
เอ้า ใช่อ่ะ เออจังให้เพิ่นเอาคนมาเอาลง ตัวใดมันอันนี้เจ้าค่อยเมียนเทื่อละหน่อยเทื่อเล็ก
อันมุ่งไหนเขาลงบ่
เพราะว่าบ่ายจะเป็นตุลา
มันขุดได้บ่ล่ะเสาบ่เออมันย้ำเข้ามา
บ่
ว่าจะอยู่ไส บุกใบมันสิได้บักมันเป็นหน้า
มีแล้วมีแล้วสองผ่าน
แย่ครับเขา
เตรียมไปแล้ว
หรือว่าหมูสวัสดิ์เรียกมาแล้ว
ม่วงก็บ่ได้เอาลง
มันเอาออกส่วนหนึ่งเลยเด้อพระองค์นี่มันตัดปลายออกแต่กี้มันงามอ่ะ
เลยเครื่องหน่อยแล้วขึ้นไป
แม่นแจ๊ดแจ๊ดลงเอา
นี่อยู่กุดปูโพงก็มี
เสามีแล้วเหล็กมีแล้ว ก็แล้วแต่ตีผัง อันนี้ก็ หมดไป สั่งเหล็กมา ถือว่าเยอะเหมือนกัน 30,000 กว่า เหล็กบ้างเสาบ้าง
พี่ทั้งนอกพี่แจ๊ค
มีสมองอันตราย มีสมองอันตรายนะ
ส่วนที่เมื่อวานไปสั่งมา ที่สั่งมาเมื่อวาน คนละอย่างกันกับทางนี้ทางนี้กุฏิ นี้จะเป็นห้องน้ำ อย่างนี้ก็มาแล้ววัสดุ อิฐหินปูนทราย ปูนประตู จะทำห้องน้ำ เพราะกุฏิสองหลังนี้ไม่มีห้องน้ำนะ เราจะทำไว้ตรงกลางตรงนั้นพอดี ส่วนถ้ามีทุนอีกก็จะทำ กุฏิตรงนี้อีกอันหนึ่งที่เรารื้อออก <coughs> กุฏิที่รื้อออกทั้งหมดมัน3กุฏินะตรงนี้กุฏิหนึ่งตรงนู้นอันหนึ่งแล้วก็ตรงนู้น แต่จะทำขึ้นมาให้มัน ให้ได้กุฏิหลังนั้นก่อน หลังนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ที่เราสวดมนต์ข้ามปี นี่ก็ได้นี่แหละ ได้อิฐหินแล้วก็อิฐบล็อก ท่อ แล้วก็บานประตู
ต่างก็จะลงมือบัดมอมทีนี้บัดเอาจากไหนบัด หน่อยบอกมากุม มาเบิ่ง
มาดูสังเกตว่าเราเห็นไหมสองกุฏินี้ไม่มีห้องน้ำ ก็จะทำไว้ตรงกลางตรงนั้น นี่สั่งมาเมื่อวาน หมดไป เกือบหมื่น ก็ได้มาจาก การสวดมนต์เย็นนะไอ้สวดมนต์ข้ามปี ส่วนตรงที่เราทำตรงนู้นคืออีกโซนหนึ่ง คนละประเด็นกัน ก็ค่อยๆทำไปนะ ส่วนหลังนี้ที่รื้อออกก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำ ก็เว้นไว้ก่อนเอาตรงที่เราพอทำได้ก่อน ตามทุน อาจจะเสร็จหรือไม่เสร็จแล้วก็ไม่ว่ากัน ขอให้ได้ยกขึ้นมา แล้วก็ได้มุงไว้ ตอนนี้กำลังช่วยกันตีผัง ขออนุโมทนาเด้อสาธุสาธุ